ตู้เสื้อผ้าผีสิง เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อเล็กซ์ย้ายมาอยู่ที่บอสตันกับน้องชาย เดวิดและพ่อของเขาโทมัสเมื่อไม่กี่วันมานี้ บ้านของพวกเขาสวยมาก สองพี่น้องมองดูบ้านแล้วรู้สึกมีความสุข พี่ฮะ ห้องเรามันเจ๋งมากเลยว่ามา
ใช่ เดี๋ยวพี่จะเอาเตียงมาไว้ข้างตู้เสื้อผ้านี่ อันที่จริงไม่ใช่ตู้เรา มันเป็นของเจ้าของบ้านเก่านะ
เหรอฮะ มันดูเก่ามากเลย งั้นเดี๋ยวผมเอาเสื้อผ้าไปไว้ที่อื่นดีกว่า ทันทีที่อเล็กซ์แตะตู้เสื้อผ้า เขารู้สึกได้ถึงพลังประหลาด แล้วเขาก็ล้มลงไปกับพื้น
โอ้
พี่ไม่เป็นไรนะฮะ
แปลกจังเลย
มัน
รู้สึกเหมือนมีใครผลักฉันล้ม
หลังจากนั้นไม่กี่วัน ทั้งครอบครัวก็ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่เรียบร้อย คืนหนึ่งอเล็กซ์และเดวิดกำลังหลับอยู่ พวกเขาได้ยินเสียงใครบางคนอยู่ในตู้เสื้อผ้า เคาะมาจากข้างใน อเล็กซ์ตื่นขึ้นอย่างงัวเงียเมื่อเขาได้ยินเสียงคนร้องไห้ เขาเปิดโคมไฟข้างเตียงแล้วเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เสียงน่ากลัวมันดังมาจากข้างใน มันน่ากลัวมากๆเลย
ปล่อยข้าไป เปิดประตู
อเล็กซ์ตื่นกลัวและปลุกให้เดวิดตื่นขึ้น มีอะไรเหรอพี่
เดวิด ตู้เสื้อผ้านั่น คนข้างในตู้ ขอให้คนข้างนอกเปิดประตูให้เขาอะ
พี่พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยพี่อเล็กซ์พี่คงจะฝันร้ายละมั้ง
ไม่พี่บอกแล้วไงมันเกิดขึ้นจริงๆ
เดวิดเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วเปิดมันออก เขามองเข้าไปข้างใน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดวิดมองหน้าอเล็กซ์อย่างสงสัย เห็นไหมพี่ไม่มีอะไรเลย ทันใดนั้นปีศาจอันตรายก็ปรากฏกายขึ้น ยืนอยู่ข้างหลังเดวิด เมื่อเห็นปีศาจอเล็กซ์ก็ตกใจกลัว
เดวิด เดวิด เร็วเข้าหันหลังไป
ปีศาจหายแวบไปเมื่อเดวิดหันไปมอง อะไรพี่ไม่เห็นมีอะไรเลยอเล็กซ์สั่นไปด้วยความกลัว ผมจะไปนอนแล้วนะแล้วผมก็แนะนำให้ <gasps> พี่ไปนอนเหมือนกันนะพี่นะ
เชื่อฉัน ฉันเห็นใครบางคนในตู้เสื้อผ้าจริงๆ เราอยู่ห้องนี้ไม่ได้นะ ฟังพี่นะเดวิด นี่เดวิด
เย็นวันต่อมาเดวิดคุยกับพ่อของเขาพ่อฮะให้ผมไปค้างที่บ้านแฮร์รี่นะฮะ
ตกลง
คืนนั้นอเล็กซ์นอนหลับอยู่เพียงผู้เดียว เขาไม่รู้สึกง่วงเขานอนกระสับกระส่ายอยู่ใต้ผ้าห่ม จนกระทั่งเขาผล็อยหลับไปแล้วก็หลับลึกไปเลย แต่เขาก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงตู้เสื้อผ้า ค่อยๆเปิดออก เขาแอบมองดูจากใต้ผ้าห่มด้วยความกลัว ปีศาจตนเดียวกันปรากฏกายขึ้นต่อหน้าเขาอเล็กซ์ร้องลั่นและพยายามจะวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ประตูห้องกลับเปิดไม่ได้
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ปล่อยให้ฉันไป ให้ฉันไปเถอะ ขอร้อง ข้ารอเวลานี้มาหลายปี ข้าจะปล่อยเจ้าได้ยังไง
อเล็กซ์พยายามหันตัวไป แต่ปีศาจเคลื่อนมาข้างหน้าทุกครั้งที่เขาวิ่งหนี ปีศาจกัดไปที่คอของอเล็กซ์ แล้วเลือดก็ไหลลงสู่พื้น วันต่อมาเดวิดกลับมาบ้าน แล้วเห็นโทมัสกำลังนั่งกลุ้มใจอยู่ พ่อฮะพ่อฮะเกิดอะไรขึ้น
พ่อไม่รู้ว่าอเล็กซ์หายไปไหนนะสิ เขาหายตัวไปตั้งแต่เช้าแล้ว
อย่าห่วงไปเลยฮะพ่อผมจะไปถามเพื่อนพี่เขาให้ เดวิดโทรถามเพื่อนอเล็กซ์ทุกคนแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องเลย เดวิดนั่งลงที่เตียงสงสัยว่าอเล็กซ์หายไปไหน จากนั้นเขาเห็นเลือดอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า เมื่อเขาเปิดมันออกร่างไร้วิญญาณของอเล็กซ์ก็ร่วงใส่เขา พี่ฮะพ่อพ่อฮะพี่อเล็กซ์อยู่นี่เดวิดและโทมัสต่างตกใจ ที่อเล็กซ์ตายแล้ว
ใครมันทำแบบนี้กับลูกพ่อ
พ่อฮะ จำได้ไหมว่าเจ้าของคนเก่าเขาว่ายังไงผมว่าเราควรไปคุยกับคุณจอร์จ
เสียใจด้วยเรื่องอเล็กซ์
คุณจอร์จฮะคุณรู้อะไรเกี่ยวกับตู้เสื้อผ้านั่นไหม จอร์จประหวั่นใจไปเล็กน้อย
เรื่องมันเกิดสมัยคุณปู่ของฉัน ตอนนั้นฉันอายุยี่สิบ ตอนนั้นมีฆาตกรต่อเนื่องที่ทุกคนกลัวชื่อว่าเรวิน ฉันจำได้ว่าเขาเข้ามาที่บ้านเราแล้วซ่อนตัวจากตำรวจ เขาซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าตู้นั้น เมื่อปู่ฉันเห็นโอกาส เขาก็ล็อกตู้เสื้อผ้าไว้เพื่อจับคนร้าย คุณปู่ฉันเป็นโรคความจำเสื่อม แทนที่เขาจะไปแจ้งตำรวจเขากลับลืมว่าเขาล็อกเรวินเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า เรวินอยู่ในนั้นสามสิบวันแล้วก็เสียชีวิต หลังจากนั้นห้องก็เริ่มส่งกลิ่น แล้วปู่ก็เปิดตู้ออกแล้วจำความได้ทุกอย่าง บาทหลวงบอกให้เราเผาศพ แต่ปู่ฉันฝังเข้าแทน ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ไม่เคยใช้ตู้เสื้อผ้านี้อีก
หมายความว่าเรวินเป็นคนฆ่าพี่ชายผม
ลูกพูดอะไรนะเดวิด
เดวิดเล่าให้โทมัสและจอร์จฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาและอเล็กซ์
คุณปู่ฉันฝังศพเอาไว้ที่สวนหลังบ้าน บางทีถ้าเราเผาโครงกระดูกวิญญาณเขาอาจจะไปสู่สุคตินะ
คนที่ฆ่าพี่ชายผมต้องถูกลงโทษ จอร์จและโทมัสเริ่มขุดสวนหลังบ้าน เดวิดขึ้นไปที่ห้องแล้วปิดตู้เสื้อผ้าอีกครั้งเผื่อว่าเจ้าปีศาจมันจะออกมาอีก แต่พอเดวิดเข้าไปในห้อง ประตูห้องก็ปิดตามเขา เขาวิ่งไปเพื่อปิดตู้เสื้อผ้า แต่มันเหวี่ยงเขาลอยไปจนชนฝาผนังอีกฝั่ง หัวเดวิดแตก และเจ้าปีศาจตัวเดิมก็ปรากฏกายขึ้นต่อหน้าเขา ดวงตาสีแดงก่ำร่างโตมหึมา เดวิดร้องตะโกนลั่น ด้านนอกโทมัสได้ยินเสียงร้องเลยวิ่งเข้ามาปีศาจคว้าคอของเดวิดแล้วโยนเขาอีกครั้ง โทมัสหยิบไม้เบสบอลแล้วพังประตูเข้ามาข้างใน เขาหวดใส่ปีศาจแต่ไม้กลับหักเป็นสองท่อน เจ้าปีศาจแทงท้องของโทมัสด้วยเล็บอันแหลมคมจนเขาตาย ด้านนอกจอร์จไม่สนใจเสียงร้องและขุดจนเห็นกระดูกของเรวิน พ่อฮะ เดวิดร้องไห้ ปีศาจย่างกรายเข้ามาเพื่อที่จะฆ่าเขาแต่เมื่อมันเข้าใกล้เดวิด เจ้าปีศาจก็ลุกเป็นไฟ ด้านนอกจอร์จจุดไฟเผากระดูกแล้วข้างในบ้านเจ้าปีศาจกลายเป็นผุยผงแล้วตู้เสื้อผ้าเองก็ลุกเป็นไฟเช่นกัน
ฉันรู้ว่าเธอสูญเสียไปมากเดวิดนับแต่นี้ไปเธอคือลูกฉันมากับฉันเถอะ
เดวิดเดินตามจอร์จไป แต่ก็ไม่ลืมความเจ็บปวดนี้อีกเลย จบบริบูรณ์